เมื่อช่วงเดือน10ที่ผ่านมา ดิฉันกลับบ้านที่พัทลุง ตามประเพณีปฏิบัติของลูกหลานชาวใต้ เพื่อไปทำบุญส่งตายายที่บ้าน สำหรับคนใต้ในช่วงสารทเดือน10นั้น ก็เหมือนวันพบญาติไกลๆ พอเจอกันได้รวมญาติกันก็มีเรื่องราว ให้ต้องคุยกันอยู่มากมาย แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของผีสางด้วย พอเรื่องส่งตายายก็เกี่ยวกับผีสาง เลยไม่แคล้วที่จะวกไปคุยกันเรื่องนั้น ส่วนตัวของดิฉันเองนั้นญาติญาติรู้อยู่แล้วว่าสัมผัสอะไรแบบนั้นได้ เขาก็เลยไม่ค่อยมาเซ้าซี้ถามเรื่องผีกับดิฉันมากนัก การเล่าในครั้งนั้นที่ญาติญาติดิฉันสนใจ เป็นการเล่าให้ฟังจากลูกพี่ลูกน้องของดิฉัน คือพี่จิน พี่แกไม่ได้เป็นคนมีสัมผัสอะไรหรอก ออกจะแนวๆไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้มาแต่เดิมด้วยซ้ำ แต่หลังๆแกก็เหมือนแบ่งรับแบ่งสู้ว่ามันมีจริงๆ เพราะแกเจอมากับตัว แกก็นั่งเล่าให้ฟังไม่ยาวมาก แต่ละเรื่องก็สั้นๆ แต่ก็ทำแกมึนตึบจนบัดนี้ ว่าที่แกเจอนั้น ถ้าไม่ใช่ผี แล้วมันคืออะไร พี่จิน บ้านแกอยู่ชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช เอาจริงๆก็ไม่ไกลจากบ้านดิฉันเท่าไหร่ เพราะแค่ข้ามคลองไป ก็เป็นดินแดนนครแล้ว พี่จินอายุเกือบๆ30 แกทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งในหาดใหญ่ มีคู่หูก็คือพี่บ่าว ก็ไปทำงานโรงงานเดียวกัน สำคัญก็คือทั้งคู่ชอบการขับมอเตอร์ไซค์มาก พี่จินขี่เวฟ ส่วนพี่บ่าวขี่ฟีโน่ พี่จินกับพี่บ่าวเช่าห้องอยู่ที่หาดใหญ่ แต่พอวันศุกร์เลิกงานเย็น ก็จะพากันขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านที่พัทลุง เพราะหยุดเสาร์อาทิตย์ และพอเย็นวันอาทิตย์ ทั้งคู่ก็จะบึ่งมอเตอร์ไซค์กลับสงขลา แล้วชอบขับไปกลับแบบนี้เย็นๆค่ำๆตลอด พี่จินบอกว่าที่ชอบขับกลางคืนก็เพราะอากาศมันไม่ร้อนดี ส่วนเรื่องยางรั่วยางแบนตัดปัญหาไปได้เลย เพราะพี่จินแกเป็นช่างเก่า เรื่องปะยางรถแกถนัด พอขับไปกลับตอนกลางคืนตลอด แกกับพี่บ่าวเลยได้เจออะไรแปลกๆระหว่างการเดินทางเยอะ ดิฉันจึงฟังแกเล่า แล้วก็นำมาเล่าต่อสู่กันฟังค่ะ สถานที่ก็คือ ทางหลวงเอเชียสายหลัก เส้นพัทลุง ลงไปหาดใหญ่ เรื่องแรกนะคะศาลาขาวข้างทาง พี่จินเล่าว่าวันนั้นฝนพรำๆทั้งวันเป็นเย็นวันอาทิตย์ พี่จินกับพี่บ่าวก็ออกจากชะอวดตอนเกือบๆทุ่ม จะลงไปสงขลาเพื่อทำงานในวันจันทร์ ฝนไม่ได้ตกหนักแต่ก็ตกเรื่อยๆพี่แกก็ขับแบบเรื่อยๆตามกันไปไม่รีบร้อนเพราะว่าถนนลื่น และรถใหญ่เยอะ พอเลยสี่แยกนาโนดไป ก็เข้าสู่ทางค่อนข้างเปลี่ยว แล้วฝนก็เทหนักลงมา หนักชนิดที่ว่า ทั้งลมทั้งความแรงของเม็ดฝน ทำให้พี่จินเกิดอาการตัวรถโบกส่ายตามแรงปะทะ จนต้องลดความเร็วลง จำไม่ได้ว่าตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไร แต่พอเลยโค้งไปจะเป็นทางตรงแต่ไม่มีบ้านคนเลย และเพราะพายุฝนที่ลงหนักจนรถเซ พี่จินก็เลยชะลอรถให้พี่บ่าวขับมาจอดเทียบ พี่จินแกเห็นศาลาข้างทางสีขาวลางๆในความมืดเปลี่ยว แกเลยชวนพี่บ่าว เข้าไปหลบพายุฝนให้มันเบาลงก่อนดีกว่า ก็พากันขับเข้าไปจอด พี่จินว่าศาลาหลังนั้นดูสวยงามผิดแปลกจากศาลาข้างทางทั่วไป ที่มันมักจะเป็นหลังคาสังกะสีเหลืองๆ อันนี้ดูลักษณะ เป็นศาลาหน้าจั่วทรงไทยสีขาวนวล ใครไปสงขลาจากพัทลุงขาลงคงเคยเห็น แกก็พากันจอดรถแล้วไปนั่งหลบฝนกัน ก็นั่งสูบบุหรี่แก้หนาวกันอยู่มืดๆนั่นแหละ รถบนถนนก็วิ่งผ่านไปมา ก็นั่งกันอยู่สองคน นั่งคุยกันเบาๆ ฝนก็เทกระหน่ำหนักไม่หยุดเลย ทั้งฝนทั้งลมก็นั่งหนาวกันไป พอผ่านไปสัก15 นาทีได้ มัวแต่นั่งคุยกันเพลิน อยู่พี่บ่าวแกก็สะกิดบอกพี่จินเบาๆว่า จิน นั่นใครมานั่งตอนไหนวะ พี่จินแกหันหลังอยู่ก็เลยหันไปมอง แกว่าก็เห็นใครไม่รู้มานั่งเงาดำตะคุ่มอยู่อีกมุมหนึ่งของศาลา ศาลามันก็กว้างพอตัว แกว่าแกก็ชะงักเพราะตกใจ จำได้ว่าตอนเข้ามาจอดไม่เห็นว่ามีใครนั่งอยู่ แล้วอยู่ๆโผล่มาจากไหนโดยที่พวกแกไม่รู้ตัว หรือว่าเดินมาก็ไม่น่าใช่ ทางมันมืดแล้วเปลี่ยวมาก ไม่มีบ้านคนเลย พี่จินแกก็เลยตะโกนทักไป มาแต่ไหนเล่า มานั่งด้วยกันสิ สูบยาสูบแก้หนาวด้วยกันไหม ก็ไม่มีเสียงตอบมา แกสองคนก็นั่งมองไม่วางตาเหมือนกัน แกว่าเงาที่นั่งนั้นดูยังไงยังไงก็เป็นร่างคนที่เป็นผู้ชายแน่ๆแกกับพี่บ่าวก็นั่งกระซิบกระซาบกันแล้วว่า ใครวะมาตอนไหน จะเข้าไปใกล้ๆก็กลัวเพราะไม่รู้ว่าเป็นใคร แกมากันสองคนก็จริงแต่ไม่ได้มีอาวุธอะไรติดตัว นอกจากกุญแจล็อกล้อมอไซค์ที่พอจะใช้ฟาดได้บ้าง แกว่าพอลังเลว่าจะเอาไงดี ไอ้เงาคนที่ว่าก็เริ่มส่งเสียงแบบได้ยินกันทั้งคู่เลย เป็นเสียงร้องไห้โหยหวน แข่งกับสายฝน เสียงผู้ชายชัดๆพี่บ่าวก็ใจกล้าตะโกนถาม ร้องไห้ทำไมคุณ มีอะไรก็บอกผมสองคนได้นะ ก็ไม่ตอบ ทีนี้มีรถ10 ล้อคันหนึ่งวิ่งสาดไฟเข้ามาจอด พี่บ่าวกับพี่จินก็ละสายตาหันไปมอง พอเขาเข้ามาจอดคนบนรถลงมาก็มากันสองคน แล้วพอพี่บ่าวหันไปมองตรงจุดที่มีคนนั่งร้องไห้เมื่อกี้ ก็ไม่เห็นว่ามีใครแล้ว ส่วนคน10 ล้อพอเห็นพี่บ่าวกับพี่จินนั่งสูบบุหรี่อยู่ก็เข้ามาคุย มาขอบุหรี่สูบ คือคนใต้จะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งในหมู่ลูกผู้ชายคือ ต่อให้ไม่รู้จักกันถ้าแหลงใต้มาคุยมาทักมาขอบุหรี่นี้ มิตรภาพจะเกิดทันทีเลย คุยกันได้หน้าตาเฉยเหมือนรู้จักกันแบบนั้นแหละ พี่จินกับพี่บ่าวเลยได้สองบ่าวรถ10 ล้อเป็นเพื่อนคุย พอคุยคุยกันพี่จินแกก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้มีคนมานั่งอยู่ตรงนี้คนหนึ่ง แล้วก็ชี้ไปตรงมุมเสา แต่พอพวก10 ล้อเข้ามาหายไปไหนไม่รู้ไวจริงๆ เมื่อกี้ยังนั่งร้องไห้อยู่เลย พอพวก10 ล้อได้ฟังก็ร้องฮาแล้วก็ว่า ไปกันเถอะโดนแล้ว ก็ว่าจะมานั่งพักแป๊บหนึ่งหาที่อื่นนั่งกันดีกว่า พี่จินก็งงถามไปว่าโดนอะไร พวก10 ล้อก็ว่าศาลานี้ เคยมี10 ล้อเข้ามาจอดนอนพัก พอตอนเช้ามีคนมาเจอคนขับโดนยิงตาย มีแต่พวก10 ล้อลือกันว่า เจอผี10 ล้อที่ตายอยู่ศาลานี้ เขาไม่เชื่อเพราะไม่เคยเจอเลยจะเข้ามานั่งพัก พอมารู้จากพี่จินว่าเพิ่งเห็นคนมานั่งร้องไห้ พวก10 ล้อนั้นก็เลยพากันขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปเลย คงเพราะกลัว พี่จินกับพี่บ่าวพอเห็น10 ล้อสองคนรีบออกรถก็กลัวไปด้วย คิดว่าต้องใช่แน่ๆรีบใส่เสื้อกันฝนแล้วรีบพากันบิดรถออกมาเลย ทั้งที่ฝนก็ยังตกหนักอยู่นั่นแหละ แกไม่กล้ารอแล้ว เลยพากันไปนั่งศาลาถัดไปแทน ทุกวันนี้หากใครเดินทางขับรถไปสงขลาจากพัทลุง สังเกตซ้ายมือดีๆ เมื่อผ่านสี่แยกนาโนดไปแล้ว จะเจอศาลาสีขาวที่ว่าอยู่ ก็เชิญไปนั่งพักกันได้ตามสะดวกเลย แต่กลางคืนจะเปลี่ยวและมืดมากๆ เรื่องที่สองบางกล่ำ บางกล่ำเป็นอำเภอหนึ่งของสงขลาค่ะ ตัวอำเภออยู่ด้านใน ห่างจากถนนเอเชียค่อนข้างเยอะ ด้านที่ถนนหลวงตัดผ่านนั้น อุดมไปด้วยความเปลี่ยวและวังเวงมากๆยามค่ำคืน พอตัดผ่านไปบนเนินเขาที่อุดมด้วยต้นยางและต้นไม้ ถ้ามารถยนต์ก็คงจะไม่ค่อยอินเท่าไหร่ แต่ลองขับมอไซค์ผ่านช่วงบางกล่ำตอนมืดๆดึกๆดูสักที อาจจะซึ้งใจ พี่จินเล่าว่าวันนั้นที่ลงไปสงขลา แกลงไปกันดึกมากแล้วเพราะติดธุระ ออกจากชะอวดก็3 ทุ่มกว่าๆ ไปกัน2 คัน2 คนเหมือนปกติ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่แกไม่นั่งไปด้วยกันให้รู้แล้วรู้รอด พี่จินแกเคยบอกเอาไว้ว่า ที่ต้องไปกัน2 คน2 คัน เพราะเดินทางกลางคืน เรื่องยางรั่วมันปะได้ แต่เผื่อเกิดฉุกเฉิน รถใครเสีย ก็จะใช้อีกคันลากไป คือแกก็รอบคอบนะ พี่จินว่าไปถึงสี่แยกคูหา ที่อำเภอรัตภูมิ ก็ปาเข้าไป5 ทุ่มได้ อากาศเย็นสบายดี แกก็จอดกินก๋วยเตี๋ยวที่สี่แยกคูหากันก่อนเอาแรง เพราะเป็นจุดสุดท้ายแล้ว ก่อนที่จะถึงหาดใหญ่ที่มีความเจริญ หลังจากนั้นลงไปมันจะมืดและเปลี่ยวมาก แล้วทางหลวงช่วงบางกล่ำนั้นขึ้นชื่อมาก ในเรื่องของโจรขับมอเตอร์ไซค์ประกบและถีบรถ เอาปืนจี้ชิงทรัพย์ เป็นข่าวบ่อยครั้ง เคยมีรุ่นพี่ชาวพัทลุงคนหนึ่งที่ดิฉันรู้จัก เป็นผู้หญิง ทะเลาะกับแฟน แฟนไล่ออกจากห้อง ก็เลยน้อยใจ ขับรถมอเตอร์ไซค์จากหาดใหญ่จะกลับบ้านพ่อแม่ที่พัทลุง ตอนดึกแล้ว ไม่รู้พี่แกนึกยังไง คงเพราะน้อยใจมาก และไม่อยากให้แฟนตามเจอง่ายๆ ก็ไปมันคนเดียวทั้งที่ดึกแล้ว พอไปถึงทางเปลี่ยวช่วงบางกล่ำ พี่แกก็โดนโจร3 คน ขี่มอไซค์มาประกบ เอาปืนจี้ให้จอด พอจอดพวกโจรไม่เอาเงิน พอเห็นเป็นหญิง ก็พาเข้าไปในป่ายางแล้วรุมข่มขืน แล้วก็ปล่อยตัวออกมา นี่ก็คือความน่ากลัวของเส้นทางเส้นนี้ พี่จินกับพี่บ่าวเอง แกก็พอรู้ข่าวคราวเรื่องพวกโจร ที่ชอบออกมาดักปล้น แกก็เตรียมพร้อมเหมือนกัน คือเอากุญแจล็อกล้อรถอันใหญ่ๆ มาห้อยแฮนด์รถไว้ แกว่าถ้าเจอการประกบ อย่างน้อยๆ แกจะเหวี่ยงกุญแจใส่หน้าโจรให้เสียหลัก และแกจะรีบบิดหนี นี่คือวิธีที่แกพอจะทำได้ โดยไม่ต้องพกอาวุธให้เป็นการผิดกฎหมาย แกว่าตอนนั้นถนนค่อนข้างโล่ง มีรถใหญ่วิ่งประปราย และแต่ละคันก็ใช้ความเร็วสูง แกก็ขับกันไปตามปกติ จนมาถึงช่วงหนึ่งเป็นทางตรง และมืดสุดๆ ทั้งต้นไม้ข้างทางและต้นไม้ในเกาะกลางถนน ก็ต้นสูงใหญ่มากๆ มองเผินๆ เหมือนกำลังขับรถเข้าไปในอุโมงค์ต้นไม้ อากาศเย็นมาก รถก็ไม่มีวิ่งตามหลัง ก็มีแต่เสียงรถของสองคนกระหึ่ม พอขี่ๆไปพี่จินว่า พี่บ่าวที่ขับนำหน้าอยู่ก็จอดรถ พี่จินเลยจอดตามแล้วก็ถามกัน ว่าจอดทำไม พี่บ่าวก็ว่าใครนอนอยู่บนไหล่ทางนั้น และแกก็ชี้กลับไป ตรงแถวแถวเกาะกลางถนนให้พี่จินมอง ที่ขับเลยมาแล้วสัก50 เมตร พี่จินก็มองไปตามที่พี่บ่าวชี้ก็เห็นจริงๆ เหมือนเป็นกองอะไรสักอย่าง ยับยู่ยี่ตรงโคนต้นไม้ และมีเหมือนร่างคนนอนกองอยู่บนถนนตรงไหล่ทาง พี่จินแกก็ว่า รถไถชนต้นไม้ไหมวะ ไปดูกันเถอะ แกสองคนก็ตั้งใจจะพากันย้อนกลับไปดู เพื่อมีคนประสบอุบัติเหตุจะได้ช่วย ก็พอดีมีรถ10 ล้อ วิ่งมาพอดี ไฟสว่างว่ามาแต่ไกลด้วยความเร็ว พี่จินกับพี่บ่าวจะคอยให้รถผ่านไป ว่าจะอาศัยไฟรถ10 ล้อมองตรงเงา ที่เป็นร่างคนที่เห็นนั่นด้วย แกว่าพอ10 ล้อวิ่งสาดไฟมาถึงตรงจุดที่เห็นเป็นเงาร่างคน กับที่เหมือนซากรถยนต์ติดต้นไม้ปุ๊บ แกว่าเงานั้นก็หายไปเฉยๆเลย พอรถวิ่งเลยไปแล้ว แกพากันหันหลังไปมองอีก เงาที่เป็นร่างคนนอนก็ไม่มี เงาที่เหมือนซากรถอัดก๊อปปี้ต้นไม้อยู่ก็หายไปแบบงงๆ แกก็พากันตกใจร้องเฮ้ย จะว่าแกสองคนตาฝาดก็ไม่น่าจะตาฝาดพร้อมๆกันแบบนี้ แกก็ว่าเอากูแล้ว พี่จินพี่บ่าวขึ้นรถได้ ก็รีบบิดหนีจากตรงนั้นกันเลย แกว่าแกเอาไปเล่าให้คนที่โรงงานฟังเรื่องนี้ ก็มีคนหนึ่งเป็นคนบางกล่ำพอรู้ ก็มาบอกพี่จินว่า ไม่รู้หรอว่าทางตรงนั้นรถชนบ่อยจะตาย มันมืดมันเปลี่ยว แล้วทางตรง คนขับชอบใส่เต็มที่ คนที่เคยเจอแล้วรอดมาเล่า ก็ว่าเหยียบมาเต็มที่ดีๆ ก็เหมือนมีคนวิ่งตัดหน้า จนตกใจผวา ดีที่ไม่เสียหลัก แกว่ารายล่าสุดที่ตายไม่รู้ขับยังไง กระบะชนอัดต้นไม้จนโครงรถบิดงอ แทบจะพันกับต้นไม้ได้รอบ ไส้ทะลักออกจากพุงทั้งยวง แล้วร่างคนตายก็กระเด็นออกมานอนกองอยู่อีกฝั่งถนน พี่จินว่าไม่รู้ที่แกเจอมานอนหลอกนั้น จะใช่รายนั้นหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน เรื่องที่3เด็กบนหลังคารถ พี่จินเล่าอีกเหตุการณ์แต่เป็นช่วงขาขึ้นจากหาดใหญ่มาชะอวด ในวันนั้นเย็นวันศุกร์ กว่าจะได้ออกจากหาดใหญ่ก็ย่ำค่ำ พอขับเลยโรงงานเฟอร์นิเจอร์ใหญ่ๆที่บางกล่ำ มันก็มืดค่ำพอดี รถเยอะ แกสองคนก็ขับเกาะกลุ่ม ตามหลัง10 ล้อไปเรื่อยๆพอขับขับแกก็ว่า มีรถกระบะไมตี้เอ็กเก่าๆผุๆคันหนึ่งโผล่มาขับแซงหน้าไป พี่จินแกก็ตกใจ เพราะแสงไฟจากมอเตอร์ไซค์ส่องตามหลังไป แกเห็นมีเด็กตัวเล็กๆสองคนนั่งอยู่บนหลังคารถ แกชะลอพี่บ่าวก็ขึ้นมาเทียบ เพราะเป็นอันรู้กันว่าถ้ามีการชะลอก็แปลว่ามีอะไรจะคุย พอขับมาเทียบพี่จินแกก็ถาม บ่าวเห็นอะไรบนหลังคารถคันเมื่อกี้ไหม เห็นเด็กสองคนนั่งอยู่ เออบ้าหรือเปล่าปล่อยลูกหลานมานั่งได้ไงแบบนั้น บิดตามไปเตือนกันดีกว่าไม่ใช่อะไรกลัวเด็กจะร่วงรถตาย แต่ทั้งสองคนก็พยายามบิดตามรถคันนั้นไป จะไปบอกให้เอาเด็กลงมาจากหลังคา แต่ว่าแกยิ่งบิดก็ยิ่งตามไม่ทัน เพราะรถคันนั้น พอเห็นแกสองคนเร่งตามก็ยิ่งเร่งหนีเหมือนจะกลัว เพราะถนนช่วงนั้นมันเปลี่ยว พอเข้าไปไกลๆก็ยังเห็นว่าเด็กสองคนนั้น นั่งอยู่บนหลังคารถ แถมหันมาส่งยิ้มให้ทั้งคู่อีก ใส่ชุดฟูๆ แกว่าตอนนั้นก็ตังหงิดตังหงิดอยู่นะ รถเร่งความเร็วสูงมากแต่ว่าเด็กนั่งชิว อีกอย่างแกบีบแตรจะให้รถจอด แต่ความกลัวรถก็เร่งความเร็วหนีหายลับตาไปเลย พอพี่จินกับพี่บ่าวไปถึงสี่แยกคูหาที่อำเภอรัตภูมิ แกก็พากันแวะปั๊มเพื่อจะเข้าห้องน้ำพอเลี้ยวหัวเข้าไปก็เจอกระบะคันนั้นแหละ จอดอยู่ เห็นสองผัวเมียนั่งกินอะไรกันอยู่ในรถ พี่จินแกว่าแกยังคาใจ แกก็จอดรถใกล้ๆ แล้วเดินเข้าไปถามเลย ว่าทำไมถึงให้เด็กเล็กๆขึ้นไปนั่งอยู่บนหลังคารถ สองผัวเมียก็ว่าเด็กแต่ไหน เขาไม่ได้มีเด็กมาด้วย ไปเยี่ยมคนป่วยที่โรงพยาบาลหาดใหญ่มากันสองคน พี่จินก็บอกเมื่อกี้แกน่ะบิดรถตามบีบแตรใส่ด้วย คนขับรถกระบะก็บอกว่าจำได้แต่แกกลัวว่าเป็นโจรก็เลยเร่งหนี พอเห็นพี่จินเร่งตาม พี่จินก็บอกว่าที่เร่งตาม เพราะเห็นว่ามีเด็กเล็กๆนั่งอยู่บนหลังคารถนั่นแหละ เลยจะบอกให้เอาลงเพราะกลัวว่าเด็กจะตกมาตาย คนขับรถกระบะก็ยืนยันว่าไม่มีเด็กที่ไหนเลย พี่จินก็เลยเอาพี่บ่าวมายืนยันอีกเสียง ว่าเห็นกันสองคน เด็กยังหันมายิ้มให้อยู่เลยใส่ชุดฟูฟู สองคนผัวเมียเขาก็มองหน้ากันนะ คงไม่รู้เรื่องจริงๆอีกอย่างหากมีเด็กมาด้วยจริงๆก็คงเห็นตัวแล้ว พี่จินก็เลยลากพี่บ่าวออกมาและกระซิบคุยว่า สงสัยสองคนนั้นเขาไม่รู้เรื่องจริงๆ ไอ้ที่เห็นนั่งมานั่นก็คงไม่ใช่คนแล้วล่ะ ก็เด็กที่ไหนมันจะนั่งได้ชิวบนหลังคารถยนต์ ที่วิ่งด้วยความเร็วสูงขนาดนั้น เรื่องที่สี่ตะเคียนเฮี้ยน ถ้าใครนั่งรถขาขึ้นจากหาดใหญ่ พอเลยสี่แยกคูหาที่อำเภอรัตภูมิมาหน่อยหนึ่ง จะเจอโค้ง และมีสะพานข้ามคลองเล็กๆตรงจุดนั้นจะมีศาลนางตะเคียนตั้งอยู่ ใครขับผ่านมักบีบแตรแสดงความเคารพ ในชีวิตการขับรถขึ้นลงชะอวดสงขลาของพี่จินกับพี่บ่าวนั้นเวลาผ่านทีไรก็จะบีบแตรเคารพทุกครั้ง พี่จินบอกว่าแต่ครั้งนั้นพี่จินจำไม่เคยลืม คืนนั้นแกสองคนขึ้นมาจากหาดใหญ่ ก็เป็นเวลากลางคืน ดึกแล้วด้วย รถไม่เยอะ ทั้งสองเลยขับเคียงกันไปเรื่อยๆ คุยกันสัพเพเหระ พอขับผ่านศาลนางตะเคียนก็บีบแตรแสดงความเคารพเหมือนทุกครั้ง แต่จู่ๆไม่รู้พี่บ่าวคิดอะไรเอ่ยออกมาว่า จิน มึงว่านางตะเคียนสวยไหมวะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเห็น กูเคยอ่านเจอในหนังสือเขาว่านางตะเคียนสวย อยากเห็นสักครั้งจัง มึงอย่ามาปากเป็ดเพิ่งขับผ่านศาลมานะ โอ๊ยจะกลัวอะไรนางตะเคียนแกไม่ตามมาหรอกเลยเขตแกแล้ว พี่จินว่าพี่บ่าวก็พูดให้ดูเป็นขำๆไป ว่านางตะเคียนไม่หลอกข้ามเขตก็คงจริง หรือยังไม่ถึงคราวก็ไม่รู้ได้ พี่บ่าวก็ไม่ได้เจออะไรนะ หลังจากที่เอ่ยไปว่าอยากเจอนางตะเคียนในคืนนั้น แต่หลังจากนั้นมาอีกสัปดาห์ แกก็ขับกลับจากหาดใหญ่ไปชะอวดอีกเหมือนปกติ คืนนั้นพระจันทร์เกือบเต็มดวง ข้างทางเลยไม่ได้มืดมาก พอขับมาถึงศาลนางตะเคียนตรงเลยแยกคูหา พี่บ่าวนำหน้าพี่จินขับตามหลัง พี่จินว่าพอกำลังจะผ่าน ก็แวบๆที่หางตาเหมือนเห็นใครไม่รู้ ยืนอยู่ข้างศาลนางตะเคียน พี่จินก็หันขวับไปมองเลย แกว่าแกเห็นเงาคนตะคุ่มยืนนิ่งๆอยู่ข้างศาล แล้วเดินพลุบหายไป แกตกใจร้องเฮ้ยลั่นถนน ขนลุกขนพอง รีบบิดรถแซงพี่บ่าวเลย จนพี่บ่าวแปลกใจรีบบิดตามมาเคียงสอบถาม พี่จินก็ยังไม่กล้าบอกว่าเห็นอะไรที่ศาล แต่พอวันกลับ พี่บ่าวดันชวนพี่จินให้จอดรถที่ศาลก่อน พี่จินก็ว่าจะทำอะไร พี่บ่าวก็เลยเล่าให้ฟังว่าคืนวันที่กลับมาถึงบ้าน แกอาบน้ำนอนไปแล้ว ฝัน ทั้งสองคืนที่นอนบ้านเลยว่า มีผู้หญิงหน้าตาสวยมาก นุ่งห่มชุดสบายแดง โจงกระเบนสีเลือด มายืนข้างที่แกนอน แล้วถลกโจงกระเบนขึ้นไปที่แข้ง แล้วก็เอาเท้าเหยียบมาที่คอแก สวยก็จริงแต่ตาดุมาก ไม่พูดอะไรด้วยเหยียบอย่างเดียว ในฝันพี่บ่าวก็ดิ้นหนีจนตื่น พอคืนที่สองก็มาอีก ใส่ชุดเดิม แต่มาในเวอร์ชั่นแก่มาก ผมขาวยาวถึงกลางหลัง เนื้อหนังเหี่ยวย่น ไม่มีความสวยเลย มาถึงได้ก็ไม่พูดอะไรเหมือนเดิม มาเดินรอบๆตัวและเอาฝ่าเท้าลูบหน้าพี่บ่าวเล่นในฝัน พี่บ่าวก็กลัวว่าในฝันทำไมกลัวตัวเกร็งเหมือนเจอจริงๆขนาดนั้นก็ไม่รู้ ตื่นมาก็เลยเอาไปเล่าให้ปู่ย่าฟัง ว่าเจอคนนุ่งสบายแดงมาเข้าฝัน2 คืนแล้ว และทำร้ายด้วยการเอาเท้าเหยียบคอและลูบหน้า ปู่ย่าก็ว่าเคยไปปากเสียหรือทำอะไรใครไว้ไหม ที่เป็นเกี่ยวกับพวกศาลข้างทางเพราะขับรถกันบ่อย พี่บ่าวนั่งนึกแล้วก็นึกได้ว่ามีอยู่แค่เรื่องเดียวคือเรื่องที่เอ่ยว่า อยากเห็นนางตะเคียนที่ศาลนางตะเคียนเลยแยกคูหามา ปู่ย่าก็เลยบอกว่านั่นแหละ ไปพูดใส่ว่าอยากเจอ ก็เหมือนพี่บ่าวไปท้าทาย เขาก็เลยมาเข้าฝันให้เห็น ปู่ย่าก็ไล่พี่บ่าวว่าตอนกลับ ให้แวะไปกราบขอขมาเสีย ไม่งั้นคงจะมาหาบ่อยๆเหมาะเจาะเคราะห์ร้ายจะได้เจ็บได้ตายเอา พี่บ่าวก็เลยชวนพี่จินให้แวะจอดเพื่อกราบขอขมานั่นแหละ พอกราบขอขมาเสร็จก็กลับหาดใหญ่กัน พี่จินว่าพี่บ่าวไม่พูดอะไรเลยเงียบมาตลอดทาง พอถึงห้องพักพี่จินก็เลยทำลายบรรยากาศความเงียบ ถามพี่บ่าวว่านางตะเคียนตรงเลยแยกคูหาที่เห็นในฝันสวยแค่ไหน หน้าตาประมาณใครได้ พี่บ่าวก็บอกว่าคืนแรกที่มาเวอร์ชั่นสาว สวยมากผิวเนียนงามหยดเลย คิ้วจมูกปากสมส่วน รูปร่างหาที่ติไม่ได้ หน้าตาถ้าจะให้เทียบกับดาราก็หาเทียบไม่ได้ เพราะสวยจนไม่รู้จะเอาใครมาเปรียบ ส่วนคืนสองที่มาก็แก่งัก น่ากลัว แต่การเดินแข็งแรง แก่แต่เดินตัวตรง ไม่เหมือนคนแก่ทั่วๆไปเลย สายตาที่แข็งกร้าวในฝัน ทำเอาพี่บ่าวหนาวสะท้าน แกว่าอย่างนี้ และนี่ก็คือเรื่องเล่าจากพี่จิน ผู้ขับรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นล่องหาดใหญ่ชะอวดตอนกลางคืนอยู่เป็นประจำ ที่พี่แกเอามาเล่าให้ญาติฟังค่ะ ดิฉันจึงเอามาเล่าต่อสู่กันฟัง ก็อาจจะมีตกหล่นไปบ้างเพราะว่าจำไม่ได้ทั้งหมดหรอก แต่โดยรวมๆก็จำได้4เรื่องนี้แหละค่ะ ทุกวันนี้พี่จินพี่บ่าว ก็คงยังเดินทางขึ้นล่องหาดใหญ่ชะอวด ด้วยรถมอเตอร์ไซค์อยู่เช่นเดิม